เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาล
การแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
วันนี้ผู้ที่จะมาแนะนำสำหรับอีกรูปแบบของทั้งสปาหรือว่าจะเป็นการนวดต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกับทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์แผนไทยภัทรนันท์บุญหาวค่ะ ก็เป็นแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้ค่ะ
ครับผมคุณหมอก็จะดูแลด้านไหนเป็นหลักครับผม
ค่ะสำหรับตัวของหมอเองนะคะ หมอก็จะดูแลงานสปาค่ะ ซึ่งเราทำการเปิดให้บริการสปาในใต้แบรนด์ปุณรักษ์สปาแอนด์เวลเนส by TTMed PSU ค่ะ
ครับผมอยู่ที่บริเวณชั้น
อยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของโรงพยาบาลค่ะ
ในโซนของสปาเราใช้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวันเวลาในการเปิดปิดครับผม
ค่ะ จริงๆบริการสปากับโรงพยาบาลเนี่ยค่ะจะให้ช่วงเวลาเดียวกัน เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเราเปิดบริการตั้งแต่เวลา 8:30 นนะคะ ปิดตอนประมาณ 4:30 นตอนเย็นค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์3วันนะคะ ก็จะมีช่วงนอกเวลาค่ะ ปิดบริการประมาณ ทุ่มครึ่งค่ะ
คุณหมอชื่อเล่นชื่อ
ชื่อหมอแนนค่ะ
คุณหมอแนนมาดูห้องแรกเลยครับคุณหมอแนนตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับคุณหมอพาไปดูเลยครับ
ค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ เดี๋ยวตามมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
น้องกำลังให้บริการเรื่องของการนวดอโรมาอยู่ค่ะ ซึ่งปุณรักษ์สปาของเรานะคะ ก็จะมี signature ตรงที่ก่อนที่ลูกค้าจะได้รับการนวดอโรมาค่ะ มากกว่าการเลือกกลิ่นที่ท่านชอบนะคะ ท่านจะได้ปรึกษาพูดคุยปัญหาสุขภาพ กับนักบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะจบด้านการแพทย์แผนไทยโดยตรงนะคะ ในการเลือกใช้น้ำมันที่เหมาะสมกับตัวท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านของธาตุเจ้าเรือน หรือว่ากลิ่นที่เหมาะสมกับท่านเองค่ะ
คุณหมอท่าเจ้าเรือนคืออะไรครับคุณหมอบอก
ธาตุเจ้าเรือนก็จะเป็นหลักการทางด้านการแพทย์แผนไทยอะค่ะ อย่างคนเราเกิดมาทุกคนนะคะก็จะมีวันเกิดของตัวเองใช่ไหมคะ วันเดือนปีเกิดอะค่ะก็จะสามารถบ่งบอกถึงสภาพของธาตุร่างกายของคนได้อะค่ะ ในศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราแบ่งออกมาเป็น4ธาตุด้วยกัน ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ซึ่งเรามีความเชื่อว่ามันคือหัวใจของการมีสุขภาพที่ดีของคน ทั้ง4ธาตุนี้ค่ะก็จะต้องสมดุล แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยมีการส่งเสริมธาตุได้อย่างถูกหลักอะค่ะ ก็จะทำให้เรามีสมดุลของธาตุหรือว่าสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นข้อมูลที่ดีมากๆต่อจากห้องนี้คุณหมอจะพาเราไปที่อีกห้องหนึ่งนะครับ
การขัดการดูแลเกี่ยวกับเท้าการกดจุดเพื่อสร้างความผ่อนคลายค่ะใช่
นะฮะก็คือเป็นการสปาเท้า โดยทั่วๆไปที่แบบเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะไปนวดเท้าตามที่ต่างๆแต่ว่าความพิเศษถ้าเกิดว่าเรามาใช้บริการที่นี่กับการแบบความแตกต่างระหว่างร้านทั่วไปกับที่นี่คืออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ความพิเศษของหัตถการเกี่ยวข้องกับการนวดเท้าที่นี่นะคะ ตัวสครับเนี่ยเราจะเป็นสครับที่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลเลยค่ะ แล้วก็น้องๆของเราทุกคนเนี่ยเป็นแพทย์แผนไทยที่มีความรู้ด้านโครงสร้างหรือว่าสรีระร่างกายเป็นอย่างดีอะค่ะ มากกว่าการผ่อนคลายก็คือท่านจะได้คืนกลับพลังของชีวิตนะคะ ฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจได้เลยและท่านก็มั่นใจได้เลยว่ามาที่นี่เนี่ยจะได้รับบริการจากผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
100% เลย
อย่างอ่างที่ตรงที่เท้านี่เขาเป็นอ่างอะไรครับคุณหมอครับ
ค่ะอ่างที่เท้าก็จะเป็นอ่างสำหรับล้างเท้าขัดเท้าแช่เท้า
อ๋อ
ค่ะซึ่งก็จะเบ็ดเสร็จครบทุกอย่างในห้องเดียวกันลูกค้าก็จะได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เขาจะมาใช้บริการเนี่ยสมมุติว่าต้องมีอาการอะไรบ้างที่แบบจะมานวดเท้าได้แล้วก็ช่วยผ่อนคลายได้
ค่ะสำหรับในฝั่งของสปาบางทีท่านเดินเยอะนั่งเยอะยืนเยอะค่ะมีอาการปวดเท้าปวดน่องรู้สึกตึงอะค่ะก็จะสามารถเลือกใช้บริการชุดนี้ได้ค่ะหรือแม้แต่บางคนที่รู้สึกว่าแบบเมื่อยล้าเหนื่อยมากมีปัญหาการนอนหลับการนวดเท้าก็ช่วยได้เหมือนกัน
อานะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะครับที่เราเปิดให้บริการตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการนวดเท้าใครสนใจก็ต้องมาได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปคุณหมอแนนจะพาพวกเรานะครับไปในจุดต่อไปที่อยากจะนำเสนอเป็นจุดไหนดีครับอย่างห้องนี้เป็นห้องอะไรครับคุณหมออยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ จุดต่อไปก็จะเป็น ห้องนี้ก็จะเป็นห้องให้บริการด้านการนวดอื่นๆทั่วไป
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีการหยิบยกสิ่งที่เรามีการจัดทำกันอยู่แล้วอะค่ะในปุณรักษ์สปาเพราะว่าปุณรักษ์สปาของเราค่ะเป็นสปาที่เรามุ่งเน้นมากกว่าการส่งเสริมสุขภาพเป็นการฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็สมดุลของร่างกายตามธาตุเจ้าเรือนค่ะ
ครับ อืม ครับ
อย่างปัจจุบันนี้ค่ะเราก็จะมีการให้คำแนะนำเป็น personal life ในการรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับบุคคล
อืม
ไม่ให้ท่านป่วยเป็นโรคหรือว่าอาหารที่ท่านกินแล้วอาจจะไม่ถูกกับตัวเอง
ครับ
ค่ะเราพยายามที่จะพัฒนาให้เราเป็น holistic healing center ให้ได้ค่ะอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นโปรแกรมที่หมอนะคะแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยได้มีการ
อืม ครับ
setting ขึ้นแล้วก็มีการไป ทำความร่วมมือกับภาคของเอกชน
ครับ
ค่ะบางครั้งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะพวกชาวจีนชาวมาเลเซียนะคะหรือว่าเป็นชาวตะวันออกกลางอะค่ะเข้ามาเที่ยวในหาดใหญ่มากเลยการท่องเที่ยวที่มันมากกว่าการพักผ่อนก็คือการเที่ยวเชิงสุขภาพได้สุขภาพกลับไปด้วยถ้ามาที่นี่ค่ะเราก็จะมีการแนะนำให้ท่านรับประทานอาหารตามธาตุเจ้าเรือนแต่ละคนซึ่งจริงๆเนี่ยเกิดในช่วงเวลาเดียวกันแต่เดือนเดียวกันธาตุเดียวกันแต่มันก็จะมีวิธีการตรวจร่างกายอื่นๆที่แตกต่างกันไปอะค่ะเราก็จะให้คำแนะนำแล้วก็จะออกมาเป็นแพ็กเกจนะคะใน
อืม อืม อ๋อ อืม ครับ อา
อาหารที่ท่านสามารถรับประทานได้หรือว่าท่านควรรับประทานกลับไปให้ตัวท่านไปใช้ต่อที่บ้านได้ด้วยค่ะ
อา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับอาหารเป็นผักอะไรต่างๆแล้วอย่างตรงนี้สีโซนนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ โซนนี้ก็จะเป็น โซนที่เป็นหัตถการที่เรามีการคิดแล้วก็พัฒนาขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างถ้าเป็นงานสปาทุกท่านก็จะนึกถึงการนวดน้ำมันการขัดผิวใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยค่ะเราพยายามมุ่งเน้นนำอัตลักษณ์ท้องถิ่นใต้โดยเฉพาะสงขลาบ้านเราอะค่ะมาใส่ลงไปในการให้บริการลูกค้าเป็นกลิ่นอายของภาคใต้ด้วยค่ะซึ่งอย่างตรงนี้ค่ะหมอก็นำแนวคิดของอาหารใต้ที่มันจะมีเรื่องของเครื่องเทศตะไคร้ขมิ้นข่าค่ะมาคิดออกมาเป็นสครับแกงส้มนะคะซึ่งขัดได้อันนี้ไม่แสบนะคะ <laughs> ไม่ใช่เครื่องแกง
อา ไม่ใช่เครื่องแกงนะคุณหมอ ครับ
ค่ะเป็นแนวคิดว่า มาภาคใต้เรานึกถึงกลิ่นอายอะไรอะค่ะใส่ความเป็นใต้ลงไปในลายผ้าในตัวทรีทเมนต์ที่เราให้บริการค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวด้วยกันก็จะเป็นตัวสครับแกงส้มแล้วก็ตัวสครับกาแฟโกปีสงขลาค่ะแล้วก็ไปนำกากกาแฟ
อืม ครับ อา
ที่ได้รับความนิยมอะค่ะจากลูกค้าหรือว่าคนที่เขามาเที่ยวสงขลากินกาแฟตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะมาพัฒนาร่วมกับ
ครับ
coconut butter แล้วก็ออกมาเป็นสครับค่ะ
อืม อันนี้เอาไว้ขัดตรงไหนครับบริเวณไหนคุณหมอเนี่ย
จริงๆตรงนี้ก็ใช้ได้ตามร่างกายที่เป็นพื้นที่แขนขาตัวทั่วไปเลยค่ะ
อา เพราะว่าหลังจากที่ขัดแล้วเนี่ยออกมาจะผิวใสเลยครับ
ใช่ค่ะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในคอร์สเช่นเดียวกัน
อยู่ในคอร์สเช่นเดียวกันปัจจุบันเรายังไม่มีการจำหน่ายเรื่องของผลิตภัณฑ์แต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาไปในเชิงของนวัตกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ ได้เลยครับต่อไปครับคุณหมอครับเดี๋ยว
ส่วนถ้าเป็นโซนทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนหลักๆที่เป็นโซนของงานโรงพยาบาลที่เราให้บริการด้านการรักษานะคะโซนนี้จะเป็นโซนการนวดรักษาเลยค่ะ
ครับ อา
ก่อนที่คนไข้นะคะถ้าเป็นโซนนี้เราจะเรียกทุกคนว่าเป็นคนไข้ของเราค่ะคนไข้ก่อนจะขึ้นมารับบริการด้านการนวดของเราไม่ว่าจะเป็นระยางบนระยางล่างนะคะโรคออฟฟิศซินโดรมซึ่งเป็นโรค
ครับ ครับ
popular มากๆของโรงพยาบาลค่ะทุก
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหมอคือระยางคืออะไรอีกแล้ว
ระยางก็คือช่วงแขนช่วงขา
นะ ระยางบนก็คือ
ค่ะโรคที่เกี่ยวข้องกับช่วงบนของร่างกายแล้วก็ช่วงขาลงไปอะค่ะซึ่งโซนนี้จะแตกต่างจากโซนสปาตรงที่เรามุ่งเน้นจุดการรักษาให้คนไข้ดีขึ้นจากการเป็นโรค
ท่อนบนเหรอครับ อ๋อ ครับ อา
ทุกเคสก่อนขึ้นมานวดที่นี่ค่ะก็จะต้องผ่านการคัดกรองสุขภาพของโรงพยาบาลก่อนวัดความดันพบคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยนะคะแล้วก็วางแผนการรักษา
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณหมอเห็นแล้วว่าโรคที่คนไข้เป็นนะคะควรจะได้รับการนวดบำบัดร่วมกับการจ่ายยาก็จะถูกส่งขึ้นมารับบริการที่นี่ค่ะ
อืม อย่างในกรณีในเคสแบบเส้นเลือดในสมองตีบหรือว่าเป็นแบบว่าแขนซีกซ้ายซีกขวาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเข้าข่ายอย่างงี้ด้วยไหมครับ
เข้าข่ายค่ะซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลของเราจริงเรามีคลินิกเฉพาะโรคนะคะค่อนข้างที่จะเยอะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็นกลุ่มในโรคของอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อ ครับ ครับๆ
นะคะเป็นการฟื้นฟู ค่ะซึ่งก็เป็นคนไข้กลุ่มหลักๆของโรงพยาบาลเหมือนกัน
อืม อืม
คนไข้ก็จะมารับการบำบัดต่อเนื่องที่นี่ค่ะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเราก็มีการวางแผนทำในเรื่องของ IPD คือการรับคนไข้ฟื้นฟูไว้ที่โรงพยาบาล แต่ปัจจุบันยังไม่มีการให้บริการตรงนี้นะคะ
อา
นอกเหนือจากเรื่องของกลุ่มที่เป็นโรคทางกล้ามเนื้อแล้วอะค่ะ
ครับ
โรคโลหิตระดูสตรี การดูแลคนไข้ด้านทางเดินอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
โรคผิวหนังเอง หรือว่าโรคอื่นๆนะคะ ก็มีให้บริการเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ เช่น คลินิก post covid ก็จะเป็นการฟื้นฟูอาการหลังที่มีการติดเชื้อโควิดมา
อืม
ตั้งแต่เริ่มมีการระบาดโรคแรกๆเลยค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนไข้เข้ามาฟื้นฟูต่อเนื่องอยู่
อา
ค่ะ เป็นต้น
เอาล่ะต่อไปอย่างเงี้ยคุณหมอเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่อะเนี่ย
ค่ะ อย่างสิ่งที่คุณหมอท่านนี้นะคะกำลังให้บริการกับคนไข้ก็คือเป็นการนวดกดจุดนะคะ เพื่อที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เป็นสาเหตุของการปวดบ่าปวดคอของคนไข้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งในแต่ละคนไข้แต่ละคนนะคะจุดในการนวดหรือว่าน้ำหนักที่จะใช้นะคะ หรือว่าจุดควรระวังก็จะแตกต่างกัน ถ้าท่านเข้ารับบริการกับแพทย์แผนไทย ท่านก็จะมั่นใจในจุดนี้ได้ว่าคุณหมอมีความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจด้านร่างกายเป็นอย่างดี ท่านก็จะได้รับ การรักษาที่มีคุณภาพค่ะ
ก็หมายถึงว่าจะได้มีการประเมินในเรื่องของอาการ
ประเมินก่อนด้วย
ของคนไข้ก่อน
ใช
แล้วก็หรือว่าผู้รับบริการต่างๆที่เข้ามาก็จะได้รู้ว่าหนักเบาแรงน้อยอะไรยังไง่เพื่อที่จะลดอาการบาดเจ็บแล้วก็เพื่อการดูแลแล้วก็การบำบัดที่ถูกต้องใช่ไหมครับนี่คือออฟฟิศซินโดรม
่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ อย่างบางคนเองเนี่ยมีอาการปวดบ่าก็จริงค่ะ
ครับ
แต่ว่าท่านอาจจะมีเงื่อนไขทางด้านสุขภาพอื่นๆที่ไม่เหมาะสมกับการนวดก็ได้
อืม
เช่นอะไรบ้าง
ครับ
อย่างคนไข้ความดันสูง
อา
คนไข้ที่มีประวัติกระดูกคอเสื่อม
ครับ
คนไข้ที่มีประวัติอุบัติเหตุร้ายแรงมาก่อน
อืม
หรือว่าโรคประจำตัวของเราบางโรคอะค่ะ ก็เป็นข้อห้ามของการนวดเพราะฉะนั้น
อา
หมอก็เลยพยายามพูดย้ำให้คนไข้เข้าถึงบริการด้านการนวดที่เป็นการนวดรักษาหรือปรึกษาคุณหมอ
ครับ
หรือไปในแหล่งที่ท่านเชื่อมั่นได้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญสามารถให้การดูแลกับท่านได้จริงๆ ก็จะเป็นทางที่ดีที่สุดค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยนะครับต่อไปคุณหมอจะนำทุกท่านนะครับไปอีกหนึ่งห้องบริการนะครับที่คิดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็สนใจในรูปแบบของการบริการผ่อนคลายลักษณะนี้นะครับกำลังทำงานกันอยู่เลยใช่ไหมฮะด้านไหนก่อนดีด้านนี้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นโซนนี้ก่อนก็ได้ค่ะได้
ด้านนี้ก่อนเลยนะครับมาดูกัน
ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นการ
เห็น ครับ
นวดในกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดศีรษะวิตกกังวลค่ะ อย่างที่คุณหมอกำลังให้หัตถการคนไข้เคสนี้อยู่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นหัตถการการพอกตาค่ะ ตัวสมุนไพรที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นกลุ่มสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะช่วยลด
ครับเดี๋ยวคุณหมอครับอีกนิดนึงครับ วิตกกังวลนี้คืออะไรเกิดเป็นยังไงแบบไหน
ค่ะ กลุ่มวิตกกังวลก็อาจจะเป็นภาวะความเครียดหรือว่าการเหนื่อยล้าจากการทำงานแล้วทำให้เรามีปัญหาการนอนหลับซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะส่วนมากคนไข้ที่มีอาการเหล่านี้ค่ะมาจากใช้กล้ามเนื้อในการทำงานระยะเวลานานๆจนกล้ามเนื้อมันมีการตึงนะคะ
เกิดจากอะไรบ้าง อา ครับ ครับ อืม ครับ
ก็จะได้รับการนวดผ่อนคลายนวดรักษานะคะหรือถ้าในบางกรณีเนี่ยบางทีคนไข้รู้สึกตึงมากเลยระบบไหลเวียนเลือดมันไม่ดีค่ะก็จะมีความร้อนความร้อนเนี่ยเราก็จะสามารถอังได้ตรวจได้จากการตรวจร่างกายคนไข้อะค่ะขึ้นมาบริเวณตาคนไข้ก็จะมีอาการระคายเคืองตาน้ำตาออกง่ายค่ะ
อืม ครับ อืม อา หมายถึงว่าคุณหมอก็ใช้มือเนี่ยแหละครับไปอังที่บริเวณตรงจุดๆนั้นแล้วก็มันจะมีความรู้สึกว่า
ใช่ก็จะมีการตรวจร่างกาย ใช่
ร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ค่ะร่วมกับ การประเมินสุขภาพอื่นๆ
ครับ
ค่ะก็จะได้รับ
อา
หัตถการการพอกตา
อันนั้นคืออะไรครับคุณหมอสีเขียวๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาหลายๆตัวค่ะที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็มีสรรพคุณในการลดความร้อนทางด้านการแพทย์แผนไทยเช่นฟ้าทะลายโจรนะคะผงยาห้ารากหรือว่าบัวบกค่ะก็จะแล้วแต่คนไข้แต่ละคนไปนะคะ
อา เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นทั้งหมดอา
ที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็นำมาพอกเพื่อลดความร้อนที่ตาค่ะระยะเวลาก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะประมาณ 15-30 นาทีเสร็จก็จะ
อืม อืม
นำยาออกค่ะแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เช็คอาการกับคนไข้ซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะคนไข้ก็จะบอกว่ารู้สึกเบาสบายที่บริเวณดวงตา
ครับ อา
แก้อาการกล้ามเนื้อตาเมื่อยล้าได้
อาน่าสนใจนะครับนี่คือกลุ่มอาการปวดศีรษะวิตกกังวลต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะมี
นี่เลยอันนี้น่าสนใจครับคุณหมอ
เหมือนกัน กลุ่มอาการนอนไม่หลับค่ะ
นอนไม่หลับหลายๆคนเนี่ยจะประสบปัญหานี้กันบ่อยมากในปัจจุบันนี้
ค่ะกลุ่มอาการนอนไม่หลับก็จะมีตั้งแต่นอนไม่หลับเฉียบพลันนะคะหรือว่านอนไม่หลับที่เป็นมาเรื้อรังค่ะ
ครับ อืม ครับ
สาเหตุของโรคก็จะแตกต่างกันออกไปอาจจะมาจากสภาวะเหตุการณ์บางอย่างหรือว่าเหตุกระตุ้นบางอย่างค่ะหรืออายุปัจจัยอื่นๆค่ะ
ครับ อืม
ก็การแพทย์แผนไทยก็จะมีการให้บริการซึ่งจริงๆเนี่ยความมหัศจรรย์ของศาสตร์นี้คือ การนวดอะค่ะเราสามารถใช้แตกออกไปเพื่อรักษาโรคได้ค่อนข้างเยอะมากค่ะเวลาคนไข้มาที่เราค่ะจะไม่ได้รับแค่การนวดอย่างเดียวบางคนก็จะได้รับการปรับพฤติกรรมอื่นๆนะคะให้คำแนะนำไปเรื่องอาหารการกินนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกลุ่มของอาการนอนไม่หลับหรือว่าภาวะวิตกกังวลก็จะมีการใช้การนวดด้วยน้ำมันหอมระเหยร่วมด้วยแล้วก็การอบสมุนไพรหรือการใช้ชาเฉพาะราย
อืม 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 อืมแล้วก็การ
ค่ะในการกลับไปดูแลที่บ้าน
คำแนะนำเนาะใน
ใช่
บางทีก็อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกที่มีส่วนเข้ามาแล้วก็บวกกันกับการดูแลบำบัดลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ช่วยกันใช่ไหมครับ ต่อไปนี่คือจะเป็นการนวดวิตกกังวลเหรอครับอันนี้อา
ค่ะเหมือนกันค่ะ ปวดศีรษะวิตกกังวลอาการไมเกรนค่ะก็จะ
ครับ อืม
ดูแลได้ ค่ะ
ครับผมอะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวคุณหมอก็จะได้นำไปอีกหนึ่งห้องนะครับที่น่าสนใจนะครับหัตถรักษ์คืออะไรคุณหมอ
หัตถลักษณ์อันนี้จริงๆเป็นชื่อ
ชื่อห้อง
ที่มาจากการให้หัตถการด้วยมือของเราในการรักษาคนไข้ค่ะใช่ซึ่งจริงๆถ้าสังเกตในห้องของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราก็จะมี
ครับ อา
detail ของชื่อห้อง
ครับ
ค่ะเป็นที่มานะคะหลายๆห้อง
ได้ ได้นี่มียังมีบริการกันอยู่ใช่ไหมข้างในนี้อันนี้เป็นห้องอะไรครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นการจริงๆเนี่ยเวลาเราแยกโซนบำบัดอะค่ะเราจะมีการแยกโซนบำบัดของผู้ป่วยชายแล้วก็ผู้ป่วยหญิงอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรมจะเป็นผู้ป่วยชายฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยหญิง
ครับ อ๋อ ครับครับ อา
ค่ะ
นะขออนุญาตนิดอ๋อเหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันค่ะใช่
เหมือนกันคล้ายๆกันเดี๋ยวก็ขออนุญาตนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณหมอได้ไปสรุปในห้องนี้เลยนะครับว่า
ได้ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมในวันนี้นะครับอยากจะนำเสนออะไรเพิ่มเติมก็จะมี
ค่ะ ค่ะอย่างทางด้านนี้ก็จะเป็นการนวดบำบัดกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอาการประจำเดือนค่ะในคนไข้ผู้หญิงค่ะ
นี่เลย ครับ อืม
อาการปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะที่มีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุที่ทางการแพทย์แผนไทยเรามีความเห็นว่าเราสามารถดูแลได้
อา
ค่ะการนวดก็จะเป็นหนึ่งในนั้นในการใช้บำบัดดูแลกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องของคนไข้เอง
สำหรับ
ค่ะโดยถ้าเป็นโรคประมาณนี้ค่ะก็จะมีการใช้ยาร่วมด้วยแล้วก็ประเมินอื่นๆร่วมด้วย
สุภาพสตรีโดยเฉพาะ ครับ อา นี่เลยนะครับทั้งอันนั้นเกี่ยวกับอาหารยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอย่างที่เป็นโรคอะไรบ้างครับเกี่ยวกับอาหารเนี่ย
ถ้าเป็นกลุ่มนวดบำบัดเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารก็เช่นอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยค่ะอาการ
ครับ
ท้องผูก
ครับ
ถ่ายยากค่ะการแพทย์แผนไทยก็สามารถดูแลได้เช่นเดียวกัน
อา
ค่ะ นอกเหนือจากโซนนี้ค่ะก็จริงๆก็จะมีโซนทางด้านหลังที่เป็นเรื่องของการให้หัตถการหลังคลอดดูแลมารดาหลังคลอดด้วยโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็เป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยแห่งแรกของภาคใต้ที่เปิดให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยนะคะทุกๆรูปแบบแบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นด้านเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยนะคะการนวดไทยรวมไปถึงงานส่งเสริมสุขภาพและงานสปาด้วยค่ะถ้าเกิดว่า
อืม
ผู้สนใจนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาหรือขอคำแนะนำด้านสุขภาพได้นะคะก็จะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลนะคะอาจจะใช้ชื่อของโรงพยาบาลในการค้นหาในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือว่าท่านจะ search ใน Google ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรโรงพยาบาลอยู่ค่ะ
ขับรถมาเองอยู่ตรงไหนครับ
โรงพยาบาลนะคะติดอยู่กับถนนปุณการค่ะประตู108โรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะที่อำเภอหาดใหญ่ของเราเนี่ยเองค่ะติดถนนเดินทางมาง่ายค่ะมา
มีวันหยุดไหมครับมีวันหยุด
ที่นี่เปิดบริการทุกวันค่ะก็จะหยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อา
ถ้าเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเดี๋ยวนะจันทร์อังคารนะคะก็จะเปิดบริการถึง 4 โมงครึ่งค่ะพุธพฤหัสศุกร์ก็จะมีบริการนอกเวลาถึงประมาณทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์ก็จะภายในเวลาราชการค่ะ
ยังไงก็มาได้เลยนะครับก็ไป search หาตาม Social ได้เลยนะครับในเรื่องของ โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็จะได้มีข้อมูลในเบื้องต้นก่อนแล้วก็จะได้มารับการบำบัดรักษาที่ถูกต้องแล้วก็เจอกันกับทางด้านของคุณหมอแนนแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่รอให้บริการกันอยู่ที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ